สวัสดีค่ะป้าชมพู่ค่ะ
สวัสดีค่ะป้าทับทิมค่ะ
วันนี้แต่งตัวพร้อม
ใช่แล้ว
เดี๋ยวจะไปออกกำลังกายกันแต่เดี๋ยวก่อนไปเรามีเรื่องมาแนะนำนะทำให้การออกกำลังกายเนี่ย
อืม เคล็ดลับ
เราบอกว่าเหมือนสบายใจคล่องตัว
มั่นใจด้วย
นะคล่องตัวแล้วมั่นใจ
ค่ะ
คือชุดชั้นในนั่นเองนะคะ ชุดชั้นในที่ป้าใช้อยู่เนี่ย
อืม
คือของเดิมเนี่ยเส้นเล็ก สายเนี่ยเส้นเล็ก <laughs> ไม่ใช่เส้นเล็กก๋วยเตี๋ยวนะ สายเนี่ยเส้นเล็ก แล้วทำให้เวลาใส่เนี่ยจะกดตรงบ่านะปรากฏเป็นร่องเลย ถ้าเกิดใครสังเกตเนี่ยใช้จะเป็นกดเป็นร่อง
ใช่
แล้วจะทำให้เราเนี่ยปวดหลังปวดไหล่
ใช่ค่ะ
นะแล้วก็อีกอย่างก็คือแบบว่าเนื้อปริ้น
อืม
เห็นอย่างเงี้ย
อืม
มันมีส่วนที่ไม่
เกิน
นะ เนื้อส่วนเกินเพราะอายุจะ60อยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
นะ ก็แบบว่ามันจะมีเนื้อปลิ้น แล้วก็ยิ่งด้านหลังเนี่ยที่ใส่เวลาเราใส่เสื้อผ้าออกไปข้างนอกเนี่ย
อืม
ถ้าเป็นเสื้อที่แนบตัวเนี่ย มันจะเห็นรอยปลิ้นของเสื้อใน แล้วก็เนื้อ
อืม
มันจะเป็นอย่างเงี้ย แล้วที่นี่คือเนื้อที่ปลิ้น
เป็นก้อนๆออกมาเลย
<laughs> เป็นก้อนๆออกมา นะ นี่คือปัญหาที่เจอ เธอเจอปัญหาอะไรบ้าง
ของป้าทิมเนี่ยเจอปัญหาที่ว่าชุดชั้นในเนี่ยที่เป็นบราแล้วมีโครงเนี่ย แล้วเสร็จแล้วเนี่ยตัวโครงอ่ะมันกดตรงกลางเนี่ยเป็นรอยเลย
อ๋อ ฉันก็เป็น ฉันทำไงบ้าง
เออ
โทษนะ
ดึงออกเหรอ
ฉันเอามีดกรีด <laughs> แล้วฉันก็ดึงโครงออก เพราะว่าไม่รู้จะทำยังไง เพราะส่วนใหญ่อะเสื้อเป็นแบบมีโครงทั้งนั้นเลยไง
ใช่ คือเสื้อมันมีโครงไง
เราก็เลยแบบว่า ตายแล้ว ปรากฏว่ากดแล้วเจ็บแล้ว
ใช่ แล้วก็แบบทำให้แบบว่าบางทีอ่ะพอโครงใช้ไปนานๆแล้วอ่ะบางอันมันจะโคด
ไม่ได้ละ โครงบิด โครงบิด
ใช่ทำให้เราแบบว่า
ยิ่งไปกันใหญ่เลยอะ
ใส่เสื้อแล้วเหมือนใหญ่ข้างเล็กข้าง
อ๋อ อันนี้ก็เกินไป
<laughs> แต่จริงๆ
เหรอ นี่แก้ปัญหาด้วยชาร่าบรา
นี่เลยหยิบให้ดู
นี่เลย แหม หันไปหยิบพร้อมๆกัน สั่งมา
ชาร่าบา
นะ ชาร่าบรา
ใช่ค่ะ มีสองสี
นี่ มีสองสีพอดีที่เราอยากใส่เนี่ย
ที่เราใส่อยู่คือสีดำ
สีดำ
นี่คือสีเนื้อ
พอใส่แล้วรู้สึกเลยว่าแบบว่า คือแบบว่า
พอดีตัว
ไม่แล้วก็แบบว่าไม่มีโครงกดกับหน้าอก
มันแบบ ใช่ค่ะ
นะแล้วก็ใส่สบายไม่อึดอัด
ใช่ค่ะ
นะ แล้วก็เนื้อผ้าเนี่ยกระชับ กระชับแล้วก็เก็บเนื้อที่ปลิ้น ดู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 
ใช่เนี่ยเรียบเลย
ดู เรียบเลยเห็นไหมเนี่ย
นะ
อย่างเงี้ย
ค่ะ
เนี่ย เรียบเลย
อืม
นะ แล้วก็
ที่สำคัญเนี่ยเนื้อผ้าใช้ใยไผ่แท้
ใช่เนื้อผ้าใยไผ่แท้เนี่ย
อืม
มีคุณสมบัติ
คือว่าเป็นใยเส้นใยธรรมชาติไม่ก่อให้เกิดอาการแพ้นะคะแล้วก็มันจะมีแบบสัมผัสนุ่ม
ค่ะ นุ่ม
ถนอมผิวมีขนอ่อนๆต่างจากเนื้อผ้าทั่วไป
นะแล้วเขาบอกว่าผ้าใยไผ่เนี่ยใส่สบายไม่อึดอัด
ค่ะ
นะ แล้ว
แล้วนี่เห็นไหม นี่
สามารถยืด
ยืด
โดยไม่ต้องกลัวว่า
ยืดหยุ่นสูงทรงสวยนะแต่กระชับนะแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าแบบจะเสียทรงหรือยืดนะนี่สายก็ใหญ่
โดย เสียทรง ไม่ต้องกลัว นะ
นี่
แล้วก็
เราชอบ
เขาเรียกอย่างหนึ่งว่าชุดชั้นใน เพื่อสุขภาพ
ค่ะ
นะชาร่าบราชุดชั้นในเพื่อวัยเราคือวัยอย่างเรา เพราะว่า มันจะมีส่วนที่
ส่วนเกิน
ส่วนเกินจะเยอะ
ส่วนเกินส่วนเกินเนี่ยมีหลายอย่างอย่างป้าทิมเนี่ยส่วนเกินคือแบบ เนื้อเยอะนะอ่ะนี่สมมติเห็นไหมป้าชมดู
ค่ะ
เห็นไหมคือป้าชมป้าทิมเนี่ยต้องบอกว่าป้าทิมอ้วน
เนี่ย นี่
นะก็เลยไม่มีส่วนเกินเลยนะเพราะเขาเก็บได้หมด
แหม เราจะขออนุญาตนะพอดีเราใส่กางเกงวอร์มกางเกง
เออ อืม
ออกกำลังที่ทรงสูงเราจะเห็นเลย
ค่ะ
เห็นไหมว่า
อืม
เนี่ย
อืมเนี่ย
ตรงเนี้ย จะเก็บเรียบแหมนี่
ค่ะ ใช่
ไม่เคยโชว์อย่างนี้มาก่อนเลย
นั่นน่ะสิ
นะแล้วก็
ที่ชอบที่สุดเลย
ค่ะ
คืออะไร
คือ
คือ ใส่จากข้างล่าง นะ
ป้าทิมใส่มาดิ
ฮะ
ป้าทิมใส่สิ
เดี๋ยวใส่ให้ดูนะคะคือแบบว่าไม่ต้องแบบใส่ข้างบนแล้วเสียทรงไง
ใช่ใช่
แบบผมเสียทรงเนี่ยใส่จากข้างล่างขึ้นมาเลย
ใช่
นะคะ
บางคนบางทีแต่งหน้าทำผมไว้
ใช่
นะ
ไม่แล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะด้วยวัยเราอ่ะพอการที่แบบใส่ข้างบนบางทีแบบว่าติดแขนไง
อ๋อเวลายกแขนนะ
อืมใช่เพราะว่าอันนี้มันเป็นทรง sport bra นะก็จะมีความกระชับอืม
นี่ถอดฟองน้ำมาให้เห็นว่าฟองน้ำเนี่ยเป็นรูปทรงหยดน้ำแล้วก็ถ้าดูใกล้ๆจะเห็นเป็นรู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 นี่เขาเรียกว่าเป็นฟองน้ำที่มีรูระบายอากาศ
ค่ะ อืมค่ะ
นะแล้วก็ทำให้แบบว่าไม่ร้อนไม่อมเหงื่อ
อืม
นะคะแล้วก็ระบายอากาศได้ดี ทำให้ไร้แบคทีเรียแล้วก็ไม่ระคายเคืองต่อผิวหนังด้วยนะ
ไปเดี๋ยวเราจะต้องรีบไปซ้อมออกกำลังกายแล้วล่ะนะที่สำคัญเนี่ยช่องทางการจัดจำหน่ายนะคะสั่งง่ายส่งฟรีทั่วประเทศนะคะปลอดภัยอุ่นใจไร้กังวลมีเก็บเงินปลายทางอีกต่างหากระวังของลอกเลียนแบบด้วย
ของแท้ต้อง 1577เท่านั้นค่ะ
577 เท่านั้น หรือว่า
Line แอดชาร่าบราค่ะ ดูด้านนี้ดูด้านนี้
9ชิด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 
ออกกำลังกายในบ้านค่ะออกกำลังกายในบ้าน ยังไง
ยกมือ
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 ไม่ยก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 
ยกมือ นี่ นี่
นี่
นี่
นี่